สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ประคองใจค่ะ เป็นรายการที่ครูอ้อตอบคำถามนะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่เขียนส่งข้อความมาหาครูอ้อนะคะ วันนี้ตอบคำถามพี่ท่านหนึ่งค่ะ บอกว่า ไม่ทราบว่าบริษัทเนี่ยจะให้เกษียณเมื่อไหร่ ตอนนี้อายุ หกสิบเอ็ด แล้ว ก็แปลว่ายังทำงานต่อไปได้อีกจริงๆ เขาเกษียณอายุ หกสิบ ถูกไหมคะ ก็แปลว่า เอ่อ เจ้านายเห็นผลงานของพี่ท่านนี้นะคะ ก็ยังคงให้ทำงานต่อไป ทีนี้แน่นอนที่สุดค่ะ สักวันหนึ่งก็อาจจะต้องจะต้องเกษียณแน่นอน ทีนี้จะทำยังไงดีนะคะ ก็ยังไม่ทราบว่าพี่ท่านนี้ก็บอกว่ายังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยจะชอบจะชอบอะไรเลยนะคะ ทีนี้ครูอ้อก็เลยให้แง่คิดอย่างนี้ค่ะว่าการเตรียมเกษียณนะคะ พี่คงเตรียมมาแล้วมั้ง <laughs> นะคะ เตรียมร่างกายก็ต้องมีเป้าหมายเรื่องของสุขภาพนะคะ เป้าหมายสุขภาพก็ทำสุขภาพของตัวเองให้ดี อันเนี้ยต้องทำเลยนะคะ สองก็คือ หาสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำแต่สาวๆ แล้วรู้สึกว่าเราอยากทำตั้งแต่สมัยสาวๆ แล้วแต่เรายังไม่ได้ทำต้องมานั่งทำงานตรงเนี้ย เราชอบอะไรเป็นพิเศษ นึกย้อนไปค่ะ บางท่านบอกนึกไม่ออก ตอนเด็กๆอะค่ะ อยากเป็นอะไร ตอนเด็กๆเคยทำอะไร แล้วมันเป็นความสามารถพิเศษของเรา ทำเลยค่ะ นะคะ หรือตื่นเช้าขึ้นมานะคะ สมมติว่าจินตนาการ อาจ อาจจะฝึกตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ในวันที่เราไม่ได้ไปทำงาน ฝึกตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ว่า สมมติเราเป็นเด็กๆนะคะ แล้วก็วันนี้เราอยากทำอะไร จินตนาการว่าเราเป็นเด็กอะ เป็นเด็กสักเด็กสามขวบ อยากทำอะไรนะ เด็กคนนี้อยากทำอะไร ลองนึกดูค่ะ นะคะ ถ้าเรานึกออกแล้วเราก็จะได้ลุกขึ้นมาทำ สมมติว่าครูอ้ออยากวาดรูป ครูอ้อลุกขึ้นมาก็วาดรูปแล้วมันมีความสุข ครูอ้อก็จะทำ มันอาจจะไม่ต้องดีที่สุด แต่เราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุข หาแบบนี้ให้เจอก่อนนะคะ แต่ถ้าหาเท่าไหร่ยังหาไม่เจอ มีโอกาสลองทำ REACH INNER SELF กับครูอ้อม มันจะมีแบบประเมินทางจิตวิทยานะคะ เพราะว่าจะมีพี่ผู้ใหญ่หลายท่านที่ที่มาทำกับครูอ้อ แล้วก็ดีไซน์งานงานอดิเรก แล้วก็จนในที่สุดก็กลายเป็นอาชีพในแบบหลังเกษียณเนี่ยแหละค่ะนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยหาให้เจอ ถ้าหาให้เจอเนี่ยหาได้นะคะ มันจะโอเคมากเลยค่ะนะคะ ลองหาตามที่ครูอ้อบอกไปนะคะ สิ่งที่ชอบ แล้วลองทำดู ชอบแบบนี้ แล้วลองทำดู พอทำปั๊บเราจะรู้เลยว่าตกลงเราชอบจริงหรือเราชอบไม่จริงนะคะ ลองดูค่ะนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทำในสิ่งที่ชอบ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ ตื่นขึ้นมาอยากทำอะไร ตื่นขึ้นมาอยากทำอะไร หาให้เจอค่ะนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสอาจจะเขียนมาครูอ้อมีแบบประเมิน passion แต่มันต้องต้องคือส่งอะไรไปให้มันจะต้องเขียนต้องตอบยาวต้องมีการวิเคราะห์นะคะอ่ะก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะ ขอบคุณที่ติดตามครูอ้อ แล้วก็เขียนมาให้ครูอ้อประคองใจนะคะ สวัสดีค่ะ